มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจ ปทุเถนะภาสติวากโลติวา ตะโตนังทุกขมันเวติ จักกังวะวะหโตปะทัง มนสาเจปสันเนนะภาสติวากโลติวา ตะโตนังสุขมันเวติฉายาวะอนุปายิลีติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด สำเร็จแล้วที่ใจ ถ้าคนมีใจชั่วแล้ว พูดอยู่ก็ตาม หรือทำอยู่ก็ตาม ความทุกข์ย่อมติดตาม เขา เหมือนล้อเกวียน หมุนตามรอยเท้าโคไป ฉะนั้น ถ้าคนมีใจดีแล้ว พูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม ความสุข ย่อม ตามเขาไป เหมือนเงาตามตนไป ฉันนั้น ก็ <coughs> อากาศ เช้าๆวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า กับบรรยากาศเช้าๆสบายๆ เพราะวันนี้อากาศเย็นดี ลมค่อนข้างเย็น เหมือนฝนจะตกนะ ก็อย่างที่ ได้ ยก หัวข้อธรรมขึ้นมา ว่ามโนปุพพังคมาธัมมา เพราะว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้ามโนเศรษฐามโนมยา มีใจ เป็นใหญ่และมีใจประเสริฐสุด คำว่าธรรมทั้งหลายก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นคนเป็นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้น ทำไมจึงว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีใจ เป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุด เพราะร่างกายของคนเราเนี่ย ส่วนที่เป็น รูปขันธ์ ก็ต้องอาศัยใจ ถ้าไม่อาศัยใจเข้าไป ครองหรือเรียกว่ามีส่วนที่เป็นวิญญาณเข้าไปครอง ร่างกายนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำประโยชน์ได้ เหมือนคนที่ตาย ก็ไม่สามารถที่จะทำ ประโยชน์หรือรับรู้อะไรได้ เพราะ ร่างกายขาดจิตใจหรือว่าขาดซึ่งวิญญาณนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำความดีความชั่วต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็เกิดมาจากจิตนา กรรมคือใจเท่านั้น ถ้าทำไม่ดีก็ย่อมมีอบายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ก็เกิดมาจากใจ เปรียบเหมือนเราทำนาเนี่ย เจตนาของเราก็คือหวัง ผลผลิตคือข้าว ส่วนเมื่อทำนาไปแล้ว อาจจะ มีวัชพืชอย่างเช่นสิ่งไม่พึงปรารถนาอย่างเช่นหญ้าเช่นอะไร ตามมา ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็ผู้รักษา นาผู้ทำนาก็ต้อง เฝ้าคอยระวังในการที่จะ หาทางป้องกันหญ้าหรือวัชพืชอย่างนั้น ให้หมดไป จากนาข้าวของเรา เพราะฉะนั้นเจตนาของเราก็คือรู้ว่าคือการทำนาก็หวังข้าวแน่นอน ฉันใดก็ฉันนั้น การทำกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามเจตนาก็คือคือกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกรรมดีเนี่ยก็ ย่อม เป็นเหตุ ให้เราไปเกิดในที่ดี แต่ถ้าเราทำกรรมชั่วก็ย่อมจะเป็นเหตุให้เราไปเกิดในที่ชั่ว เพราะว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย จะนำพาให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆได้ก็ด้วยเจตนา เจตนากรรมนั่นเองเป็นตัวก่อการ เพราะฉะนั้นจิต ของคนเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ตาย ร่างกายธาตุขันธ์ที่เราอาศัยอยู่อาจจะแตกดับไปในแต่ละภพแต่ละชาติ แต่จิตใจดวงนี้ย่อมไม่ตาย เมื่อ จิตใจดวงนี้ได้ไปเกิดในแต่ละภพแต่ละภูมิแต่ละชาติ ได้กระทำกรรม สิ่งใดไว้ กรรมนั้นถ้าเป็นกรรมชั่วเนี่ย เขาก็ย่อม จะไปเกิดในอบายภูมิมีการ ตกนรกเป็นต้น ถ้ากรรมชั่วอย่างแรงก็คืออนันตริยกรรมมีการฆ่า บิดามารดาฆ่าพระอรหันต์หรือว่าทำ โลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อขึ้น การทำสังฆเภท หรือว่าไปเข้า รีดกับศาสนาอื่นเป็นต้นก็จัดว่าเป็นกรรมหนักฝ่ายกรรมชั่วเรียกว่าอนันตริยกรรม ก็ย่อมส่งผลให้เขาไปเกิด ในทุคติหรือมีอบายภูมิเป็นที่ไปเร็ว เนี่ยเปรียบได้กับ เกวียน วัวเทียมเกวียนนะ วัวนี้ มันก็เดินอยู่ข้างหน้าล้อเกวียนก็อยู่ข้างหลัง เจตนาใจ หรือว่าใจหรือว่าเจตนาของบุคคลผู้ทำกรรมก็เช่นนั้น ส่วนกุศล หรืออกุศลที่ติดตามไปก็เปรียบได้กับ ล้อเกวียนนั่นเองที่คอยติดตาม จิตใจของคนที่ทำกรรม ถ้าทำกรรมชั่วก็ไปเกิดใน อบายอย่างที่บอกไปแล้ว แต่ถ้าทำกรรมดี อย่างเช่นว่ามีการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเนี่ย ก็ย่อมจะไปเกิดในที่ดีมีมนุษย์สมบัติหรือว่าสวรรค์สมบัติเป็นต้นเนี่ย ถ้ากรรม ฝ่ายดี กรรมหนัก อย่างเช่นว่านั่งสมาธิจนได้ฌาน ชั้นหนึ่งชั้นใดมีปฐมฌานเป็นต้นเนี่ย ในขณะที่เขา ตายจากโลกนี้ก็ย่อมจะเป็นเหตุให้ไปเกิดในพรหมโลก หรือว่าเราระลึกถึงทานถึงศีลที่เราได้กระทำบำเพ็ญมา หรือว่าจะกำลังเจริญจิตภาวนาอยู่จิตใจของเรามีความยินดี มีความสุข เมื่อตาย ในขณะนั้นก็ย่อมไปเกิดในสถานที่เป็นสุขในสถานที่ดี เพราะฉะนั้น การกระทำกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนเกิดแต่เจตนาคือใจนั่นเอง ถ้าไม่มีใจสั่งแล้วคำพูดคำจาของเราก็ไม่สามารถที่จะกลั่นกรองออกมาได้ พูดออกมาได้ กายของเราก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือทำอะไรได้ ถ้าใจไม่สั่ง เพราะฉะนั้นคนจะเดินก็ต้อง จะเดินจะไปไหนมาไหนจะพูดอะไรก็ตามแต่ก็ล้วนแต่เป็นการสั่งของจิตทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ว่า ใจ เป็นใหญ่ เป็นนาย ส่วนกายนี้ก็เป็นเพียงบ่าวผู้คอยรับใช้ ใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นดังที่ได้ยก สุภาษิตขึ้นมาว่า มโนปุพังคมาธรรมา มโนเศรษฐา มโนมยา ว่ากรรม ธรรม ทั้งหลาย มี ใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด หรือว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็เพราะใจ จะเกิดหรือไม่เกิดอีกก็เพราะใจ ตัวเดียว มานะสาเจปทุตเถนะภาสติ วากะโรติวา ถ้าคนทำ คือพูดง่ายๆว่าถ้า คนมีจิตใจเนี่ยชั่ว คิดแต่เรื่องชั่วๆก็ย่อมจะเป็นการส่งผลให้การกระทำของเราเนี่ย ไม่ดีไปด้วยชั่วไปด้วย เช่นว่าโจรกรรมเข็นฆ่าเบียดเบียนปล้นชิงฉกชิงวิ่งราวหรือว่าพูดผิดในภรรยาคนอื่น หรือแม้แต่พูดก็พูดจาที่ กักขระหยาบคายหรือโกหกหลอกลวงพวกนี้เพราะใจ ถูกโทษประทุษร้ายใจไม่ดีจึง แสดงออกมาทาง กายและวาจาที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น ตะโตนังทุกขมันเวติ จากกังวะวหโตปะทัง เมื่อบุคคลทำกรรมชั่วแล้วก็เป็นเหตุให้ได้รับ ผลกรรมชั่วทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เปรียบเหมือนกับ เขาจะเดินไปทางไหน กรรมที่เขาทำไว้และกรรมชั่วที่เขาทำไว้ก็ย่อมติดตาม เข้าไปตลอดเวลาทั้งเวลา ยืนเดินนั่งนอนหลับก็ตาม ก็บอกว่าเหมือนอะไรเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคไปจะไม่สามารถแยกจากกันได้ เนี่ย และต่อมาสิ่งที่ตรงกันข้ามกับกรรมชั่วคือกรรมดีมนสาเจปสันเนนะภาสติวากโลติวา ถ้าคนมีใจดีแล้วเนี่ย คนคนนั้นจะพูดอยู่ก็ตาม จะทำอยู่ก็ตามเนี่ย เพราะถ้าคนที่คิดดี ก็ย่อมส่งผลให้คำพูดคำจาดี เวลากระทำอะไรก็ทำดีเนี่ย การที่เราเข้าวัด ให้ทาน รักษาศีลเจริญจิตภาวนาก็เกิดมาจาก จิตใจที่ดีความคิดที่ดี เมื่อจิตใจดีความคิดดีก็เป็นเหตุ ให้เราพูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ทำอะไรก็ทำแต่สิ่งที่ดี ก็ย่อมเป็นเหตุให้เราได้รับความสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เหมือนกับเงาที่คอยติดตามตัวเราไปเหมือน บาลีว่า ตะโตนังสุขมันเวติฉายาวะอนุปายนี เพราะฉะนั้นสรุปก็คือบุคคลทำกรรมใดก็ย่อมได้รับกรรมนั้นทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท ในการดำรงชีวิต มีชีวิตอยู่ ด้วยการไม่ประมาทในคุณงามความดีในบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง พยายามละอกุศลธรรมสิ่งที่เป็นบาปทั้งหลายทั้งปวงพยายาม ทำแต่คุณงามความดีมีการให้ทานรักษา ศีลเจริญจิตภาวนาเป็นต้นก็จะเป็นเหตุให้เราได้รับความสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สืบต่อไป